ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในจังหวัดพะเยาซบเซาลง ซึ่งรวมไปถึงวัดดังที่สำคัญก็ได้รับผลกระทบ พร้อมทั้งมีมาตรการการรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในครั้งนี้
ผลกระทบเข้าสู่วัดเยอะเหลือเกินปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการบิณฑบาตออกไปบิณฑบาตไม่ได้และอีกอย่างไม่กล้าออกไปเพราะว่ากลัวโควิดเหมือนกันแล้วก็ไม่มีญาติโยมเข้ามาไหว้พระสวดมนต์ไม่มีการมาทำบุญบริจาควัดเพราะว่าวัดน่ะมีรายจ่ายเดือนหนึ่งเป็นล้านทั้งค่าภัตตาหารทั้งค่าน้ำค่าไฟ
ไม่ใช่เพียงวัดเดียวที่ได้รับผลกระทบ วัดพระธาตุจอมทองหรือวัดอื่นๆ ก็ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้เช่นกัน
อ่ะอย่างจอมทองเนี่ยนักท่องเที่ยวนี่ลดลงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะจากปกติเดือนหนึ่งก็รับอยู่สามสี่พันก็แทบไม่เหลือเลย ก็จะเหลือแค่ไม่กี่ร้อยนะปกติก็จะมีรถตู้รถทัวร์รถอะไรมาลงบ้างอ่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของผลกระทบด้านของกิจนิมนต์กิจนิมนต์นี่แทบแทบไม่มีเลยนะไม่มีเลยเพราะว่าโดยมาตรการของภาครัฐด้วยที่งดทำกิจกรรมเนาะงานบุญต่างๆพระเองก็กลายเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ต้องไปช่วยนะก็กลายเป็นแบบว่าวัดมันเป็นที่พึ่งอะเนาะแต่เมื่อยามยากวัดเองก็ต้องให้คืนกับสังคมคืนชาวบ้านบ้าง
ทางรัฐได้มีมาตรการและนโยบายให้งดจัดกิจกรรม ซึ่งทางวัดเองก็ได้ทำตามมาตรการและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
ถ้าในช่วงอย่างนี้ที่ทางจังหวัดประกาศให้งดกิจกรรมอะไรต่างๆทั้งหมดเราก็งดตามกฎกติกาของจังหวัด
ทางวัดต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐและหน่วยงาน ซึ่งวัดเองก็ได้รับผลกระทบมากพอสมควร
อาตมาก็คิดว่าไม่ว่าทางคณะสงฆ์ก็ดีทางฝ่ายบ้านเมืองก็ดีน่าจะเข้ามาช่วยเหลือวัดวาอารามต่างๆอย่างวัดใหญ่ๆเนี่ยมันผลกระทบมันเยอะ
ไม่ใช่เพียงแค่วัดที่ได้รับผลกระทบ ทางร้านขายดอกไม้ธูปเทียน และร้านสังฆภัณฑ์ต่างก็ได้รับผลกระทบอย่างมาก
กระทบมากเลยครับ เพราะว่าไม่มีคนมาทำบุญมาไหว้พระนะครับ หายไป หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ บางวันก็จะไม่พอค่าลูกน้องค่าตัวเองด้วยค่าแรงอะไรเงี้ย เรียกง่ายๆว่าควักของเก่ากินอะ <laughs>
และร้านสังฆภัณฑ์หลายๆร้านในจังหวัดพะเยา ต่างก็เจอผลกระทบของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ยอดตกลงไปเยอะพอสมควรครับมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เขาเคยมาเอาของเราอาจจะประมาณเดือนหรือสองเดือนครั้ง แต่ปัจจุบันห่างมา ห้าหกเดือนละ ยังไม่เห็นกลับเข้ามาเอา ก็ก็ต้องก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องสู้
โรคโควิด สิบเก้า ทำให้วัดและกิจการต่างๆได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก และยังต้องมีการรับมือกับเศรษฐกิจในปัจจุบัน The Respect รายงาน